สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นเกมกระชับมิตรคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับก็จบกันไปด้วยผลสกอร์ใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยนะครับก็คือแมนยูเราเนี่ยเอาชนะ สองศูนย์ นะครับคนทำประตูเนี่ยก็มาจากบรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะที่ยิงได้แบบสุดสวยนะครับนาทีที่ สามสิบ แล้วก็ประตูที่สองก็คือจาดอนซานโชนาทีที่ สามสิบหก นะฮะก็เป็นประตูที่สวยงามทั้งสองประตูเลยนะครับเรื่องของรูปแบบการยิงนะในเรื่องของการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับก็นัดนี้ทางแมนยูเนี่ยมีการใช้จาดอนซานโชเป็นในรูปแบบ false nine เหมือนเดิมแล้วก็มีการขนาบข้างไปด้วยอเดโดกราโชนะครับด้านขวาเนี่ยก็เป็นอันโตนี่แล้วก็มีบรูโน่มีเมสันเมาส์มีคอบบี้ไมนูนะฮะเป็นมิดฟิลด์แดนกลางสามคนนะครับแล้วก็สี่แนวรับก็มีลุคชอมาร์ติเนสวารานวันวิซาก้าแล้วก็ทอมฮีตันเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงไปก่อนนะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยนะครับแมนยูได้มีการปรับทัพมาเป็นศูนย์หน้าเนี่ยก็มีมาคารัสฟอร์ดนะครับมีฟอร์สันด้านซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเป็นฟากุนโดนะครับแล้วก็แดนกลางเนี่ยนะฮะก็เป็นแม็กโทเมนีคาเซเมโรเอริกเซนนะครับแล้วก็สี่แนวรับเนี่ยก็มีเบรนดอนวิลเลียมมีฮันนี่แม็กวาร์ดีเลิฟแล้วก็ดัลโลรวมไปถึงผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นคนเดิมนะฮะก็คือทอมฮีตันนั่นเองโอเคตำแหน่งการยืนตามนี้ตามที่เว็บไซต์หรือทางสโมสรเนี่ยได้มีการยืนยันมานะครับแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงผู้เล่นครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเป็นอย่างไรก็อย่างที่บอกกันไปนะครับเรามาตัดเกรดเกี่ยวกับนักเตะของแมนยูเรากันดีกว่านะครับสำหรับคนแรกเนี่ยก็คือทอมฮีตันนะครับที่ตัดเกรดกันออกมาเนี่ยได้ไป เจ็ดจุดห้า นะครับก็มีช็อตเซฟที่สวยนะฮะช่วยทีมได้เหมือนกันนะครับในเกมนัดนี้นะแล้วก็รายที่สองครับเป็นแบ็คขวาอย่างอารอนมันบิซาก้าครับก็ได้ไป หกจุดห้า ครับในเกมนัดนี้นะฮะทำผลงานได้ดีครับแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรมากมายนะครับเกมรุกก็ทำได้ดีขึ้นมีการพัฒนาที่ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เซนเตอร์ทางฝั่งขวาก็คือราฟาเอลวารานครับก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานครับสำหรับวารานนะฮะรายต่อมาครับเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็คือลิซันโดรมาร์ติเนสครับได้ไปเจ็ดเหมือนกันนะฮะวารานกับมาร์ติเนสเนี่ยได้ไปเจ็ดนะครับมาร์ติเนสเนี่ยก็ตามสไตล์ครับบู๊แหลกนะฮะแล้วก็ดุดันนะครับแล้วก็ใส่แบบเต็มๆเลยนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตามในเกมวันนี้ครับก็ได้ไปคนละเจ็ดสำหรับเซนเตอร์ตัวจริงคู่กลางนะครับแบ็กซ้ายครับก็คือลุคชอครับนัดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับได้ไป หกจุดห้า เช่นเดียวกันแล้วก็ต้องเจองานหนักกับบุกาโยซาก้าครับซึ่งเป็นแนวรุกตัวจับยากของทางอาร์เซนอลนั่นเองนะครับก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรแล้วก็ในรายของเมสันเมาส์นะครับก็ได้ไป หกจุดห้า ด้วยกันนะครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นที่สุดนะฮะแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเมสันเมาท์เนี่ยเพิ่งย้ายกันเข้ามานะครับแล้วก็ต้องปรับตัวต้องมีการจูนกับเพื่อนอีกค่อนข้างเยอะนะฮะและเท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เริ่มมีการร่วมเล่นกับเพื่อนได้แบบเนียนตาขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับคนที่โดดเด่นอีกหนึ่งคนครับก็คือในรายของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะครับที่นัดเนี้ยสื่ออังกฤษเนี่ยมีการตัดเกรดกันออกมาเนี่ยได้ไปเจ็ดได้ไปแปดถึง แปดจุดห้า เลยก็มีเหมือนกันครับยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นแบบเรื่อยๆครับแล้วก็มีความนิ่งมีความมั่นใจทักษะดีแถมมีการแอสซิสต์อีกด้วยนะฮะในเกมนัดนี้นะครับส่วนคนที่ผลงานดูที่จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ครับก็คืออันโตนี่ครับตัวเรมเส้นทางฝั่งขวานั่นเองนะครับที่มีโอกาสการจบสกอร์อย่างเช่นในจังหวะของทางบรูโน่ที่ไหลให้มันควรที่จะได้ลุ้นได้ดีกว่านี้ครับแต่ว่ายิงไม่ดีนะฮะแล้วก็อีกหลายจังหวะที่มีการตัดสินใจที่ไม่ดีนะครับทั้งที่เพื่อนเนี่ยก็รอบอลอยู่หรือบางจังหวะที่ตัดเข้ามาตรงกลางแล้วก็พยายามยิงเนี่ยก็ยิงได้แบบไม่ค่อยได้ลุ้นสักเท่าไหร่ก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปสำหรับแอนโทนีนะแล้วก็คนที่โดดเด่นที่สุดอีกคนหนึ่งครับก็คือในรายของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะก็ได้ไป แปดจุดห้า เลยนะครับก็เป็นคนที่มีส่วนร่วมกับเกมนะฮะแล้วก็คอยกระตุ้นในฐานะเป็นกัปตันทีมนะฮะรวมไปถึงการยิงประตูขึ้นนำได้อีกด้วย หนึ่งศูนย์ แบบสุดสวยนะครับแล้วก็ในรายของเจ้าหนูกานาโชในเกมวันนี้อาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างอะไรนะฮะแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปเกี่ยวกับผลงานนะครับก็นัดนี้กานาโชได้ไปหกเท่านั้นนะครับแล้วก็คนที่โดดเด่นอีกรายครับก็คือจาดอนซานโชนะครับที่ยิงได้แบบเฉียบคมมากๆครับแล้วก็ด้านนี้เจ้าตัวลงเล่นเป็นในตำแหน่งศูนย์หน้าหรือว่าฟอร์ไนน์ก็ได้นะฮะคือเอาเป็นว่าเป็นตัวรุกตรงกลางแล้วกันเป็นศูนย์หน้าตรงกลางแล้วกันเรียกกันแบบง่ายๆตามนี้ก็พอนะครับคือพอผลสุดท้ายเนี่ยก็มีการยืดหยุ่นเรื่องของตำแหน่งนั่นแหละนะฮะอย่างที่เราได้เห็นกันเนาะตลอดแบบเวลาที่เจ้าตัวลงเล่นนะครับในช่วงเวลาเวลานั้นนะฮะซึ่งจาดอนซานโชเนี่ยในช่วงซีซั่นก่อนเนี่ยผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ตัดเกรดจาดอนซานโชได้ค่อนข้างต่ำเหมือนกันนะครับแต่ว่าในช่วงซีซั่นใหม่ในเมื่อเรื่องของการย้ายทีมหรืออนาคตของเจ้าตัวเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นเราก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็คอยกระตุ้นนักเตะกันต่อไปนะครับซึ่งสิ่งที่ผมได้เห็นจาดอนซานโชในช่วงพรีซีซั่นรอบนี้นะฮะอาจจะยังไม่ perfect หรอกในมุมมองส่วนตัวของผมนะแต่ว่าผมมองว่านักเตะเนี่ยมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความฟิตที่ดีขึ้นรวมไปถึงจังหวะที่มีการออกตัวเนี่ยในประตูที่สองเนี่ยที่มีการออกตัววิ่งเนี่ยมันไม่อืดนะปกติจาดอนซานโชจะเป็นนักเตะที่อืดนะฮะจากซีซั่นก่อนเพราะว่าสภาพร่างกายยังไม่ดีแต่ว่ารอบเนี้ยผมมองว่าสปีดต้นการออกตัวเนี่ยทำได้ดีมากนะครับแล้วก็การจบเนี่ยก็จบได้สวยมากๆนะครับดูคล่องตัวมากขึ้นอ่ะผมว่าร่างกายเริ่มดูดีขึ้นละแต่หลังจากนี้เราก็ไม่ทราบว่าจะมีผลนั้นอย่างไรนะครับต้องรอติดตามดูต่อไปนะโอเคนี่คือการตัดเกรดนะฮะเกี่ยวกับนักเตะของแมนยูในเกมนี้ที่เป็นตัวจริงนะครับส่วนตัวสำรองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ได้ไปหกบ้างเจ็ดบ้างนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยไม่เกินเจ็ดนะฮะอ่ะโอเคแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ส่วนบทสัมภาษณ์ของทางเอริกเทนฮากครับเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับว่าผมว่ามันเป็นเกมที่ดีนะแล้วก็มีวิธีการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับผมพอใจมากเรามีความกระตือรือร้นในการครองบอลนั่นคือแนวทางที่เราเนี่ยต้องการนะครับและนี่เป็นช่วงเวลาเดียวกันของปีที่คุณสามารถฝึกซ้อมได้แล้วก็แสดงมันออกมาในเกมได้นะครับส่วนเรื่องของการเข้าไป pressing หรือว่าการไล่บีบคู่แข่งเนี่ยนะฮะเทนฮากกล่าวว่าผมว่าเราทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเราต้องการให้เล่นกันแบบนั้นโดยตลอดเราต้องการเป็นเครื่องจักรในการ pressing ดังนั้นเนี่ยคุณต้องทำทุกอย่างร่วมกันนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญมากแล้วก็วันนี้เราเนี่ยก็ทำได้ทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังอีกด้วยนะฮะประมาณนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่เทนฮากมีการกล่าวชมซึ่งภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วแหละแล้วก็เข้าตาเทนฮากด้วยนะครับแล้วก็นัดนี้ไม่ได้แบบมีการบ่นในเรื่องของการจบสกอร์เลยนะก็ชัดเจนนะครับว่านัดนี้เรายิงประตูได้แบบเฉียบคมแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ยังมองว่าถึงแม้ว่าเทนฮากไม่ได้บ่นในเรื่องของโอกาสการจบสกอร์มากมายอะไรนักเนี่ยนะฮะเราก็ยังคงต้องมีศูนย์หน้าตัวเป้าเข้ามารายใหม่เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าที่มีอยู่เนี่ยเราไม่สามารถคาดหวังได้เลยนะฮะตลอดทั้งซีซั่นที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับเพราะว่าการมีศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการจบสกอร์แหละแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เราคาดหวังจริงๆที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องของการไม่สม่ำเสมอในเรื่องของการจบสกอร์ได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าเกิดมีเนี่ยในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยมันก็แก้ปัญหาจุดนี้ได้นะฮะถามว่าทนใช้เรื่องของศูนย์หน้าที่มีอยู่ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับแต่คุณจะไปคาดหวังกับมาซิยาวแบบนี้หรอซึ่งเราได้เห็นมาแล้วนะครับเจดอนซานโชโอเคนะนี่เล่นดีแต่ว่าเปิดซีซั่นมาเขาจะทำได้ดีแบบนี้ไหมเราก็ยังไม่ทราบนะครับรวมไปถึงแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดทำได้ดีซีซั่นก่อนจริงแต่ว่าซีซั่นหน้าล่ะเขาก็ไม่ได้ทำดีที่สุดในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าด้วยส่วนใหญ่เขาก็เป็นหน้าซ้ายนะครับนั่นก็คือประเด็นที่เราต้องมีการปรับปรุงกันต่อไปนะเกี่ยวกับตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับอีกเล็กน้อยแล้วกันนะครับเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการกล่าวชมเจ้าหนูคอบบี้ไมนูด้วยนะครับเทนฮากกล่าวว่าผมเนี่ยขอพูดตามตรงเลยนะว่าไมนูเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ทำได้แบบยอดเยี่ยมมากเขาเล่นกับบอลได้ดีครับมีความแข็งแกร่งเขาสามารถตั้งรับแล้วก็เล่นเกมรุกได้ดีแถมทั้งอายุยังน้อยอีกด้วยแต่เราเนี่ยเห็นอนาคตที่สดใสสำหรับเขาแล้วนะครับก็หวังว่าเขาเนี่ยจะมีเวลาลงเล่นมากกว่านี้นะครับรวมไปถึงบรูโน่เฟอร์นันเดสก็ได้มีการกล่าวชมมิดฟิลด์รุ่นน้องอย่างคอบบี้ไมนูด้วยนะครับบรูโน่กล่าวว่าไมนูเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมครับเขาแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นความพร้อมสำหรับการทำงานโดยเสมอนะครับเขามีพรสวรรค์มากมายเขาเล่นกับบอลได้ดีมีความแข็งแกร่งแล้วก็รวมไปถึงรู้วิธีการตั้งรับแล้วก็โจมตีเราได้เห็นว่าเขาเนี่ยโจมตีพื้นที่ในการทำประตูอย่างไรไปแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะเรื่องของหลังเกมนะครับแล้วก็ มีเรื่องของโมเมนต์เพิ่มเติมกันนะครับคือเป็นจังหวะที่เอริก เทนฮากเนี่ยเข้าไปโวยผู้ตัดสินนะครับข้างสนามนั่นแหละนะฮะพยายามอธิบายอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าคนที่เข้าไปห้ามเนี่ยกลับเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับคือปกติเนี่ยนักเตะจะเป็นคนเข้าไปโวยผู้ตัดสินถูกไหมครับแล้วก็ผู้จัดการทีมจะเป็นคนเข้าไปห้ามแต่รอบนี้เป็นผู้จัดการทีมที่เข้าไปโวยแล้วก็กัปตันทีมอย่างบรูโน่เนี่ยเข้าไปห้ามซะมากกว่านะครับคือมันก็มีการแซวกันแหละว่าคนที่น่าจะโวยจริงๆเนี่ยก็คือบรูโน่เพราะว่าบรูโน่เนี่ยแกเป็นคนที่ชอบโวยอยู่แล้วนะฮะมันกลับกันไปกลับกันมาอะไรประมาณนั้นครับก็เป็นมีมเป็นแบบว่ารูปภาพที่อยู่ในสังคมออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เอามาแซวกันคลิปวิดีโอเต็มไปหมดเลยนะฮะก็เป็นอีกโมเมนต์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่มีการพูดถึงกันหลังเกมค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับโมเมนต์เรื่องนี้นะครับแล้วก็เจ้าหนูอามัดเดียโลครับที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะแล้วมีคลิปวิดีโอออกมาแล้วก็ภาพนิ่งออกมาครับก็คืออามัดเนี่ยต้องใช้ไม้ค้ำเลยนะฮะก็อาการน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับรอติดตามกันดูนะครับว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่อยู่ในเกมการแข่งขันเนี่ยหรือว่าระหว่างเกมหลังเกมก็ว่ากันไปนะฮะก็เป็นการปรากฏตัวของอัฟรามเกลเซอร์นะครับท่ามกลางกระแสข่าวการเทคโอเวอร์นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็มารับชมเกมการแข่งขันด้วยในเกมนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก่อนเกมเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวนะฮะว่าเอริก เทนฮากเนี่ยก็ได้มีการไปพบกับเกลเซอร์เป็นการส่วนตัวเพื่อเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมทัพนักเตะรายใหม่ที่ต้องการมากขึ้นกว่านี้นะฮะมากกว่าสองรายนะฮะแล้วก็รวมไปถึงการเทคโอเวอร์ด้วยนะครับที่ควรที่จะมีแนวทางอะไรอย่างไรควรที่แบบมันจะชัดเจนได้หรือยังนะครับเพราะว่ามันลากยาวมานานหลายเดือนแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะที่มีการพูดถึงกันแล้วก็เหมือนเดิมครับพอปรากฏตัวแฟนบอลก็ด่ายับเหมือนเดิมนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันต่อนะครับตลาดซื้อขายนักเตะครับคลิปนี้ก็จะเน้นไปในเรื่องของศูนย์หน้าเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันปฏิเสธไม่ได้ครับว่าตำแหน่งที่แมนยูต้องการที่สุดเนี่ยก็คือศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นลำดับความสำคัญเบอร์หนึ่งละตอนนี้นะครับสกายปอร์ตครับได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยกำลังเจองานหนักในการเจรจาดึงตัวราสมุสฮอยรุนจากอตาลันตานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนทิศทางไปหารองดานโกโรมูนี่ของทางแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองนะครับเมลิซาเรดดี้ครับเป็นนักข่าวของสกายปอร์ตเนี่ยได้มีการวิเคราะห์ออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยรู้ว่าพวกเขาเนี่ยต้องการศูนย์หน้ารายใหม่เอริก เทนฮากพูดออกมาโดยตลอดนะครับว่าเขาเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้ดีลเนี่ยสำเร็จให้ได้หรือว่าทำให้การซื้อกองหน้ารายใหม่เนี่ยเกิดขึ้นให้ได้นักเตะรายใหม่ต้องเข้ามาสู่ทีมให้ได้หลังจากนี้อีกนะฮะซึ่งปัญหาเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับแมนยูแล้วก็ฮอยลุนนะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวที่มีการประเมินกันออกมาก็คืออตาลันตาเนี่ยต้องการอยู่ที่เจ็ดสิบล้านยูโรบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขอีกสิบล้านยูโรซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงเกินไปสำหรับแมนยูนะครับข้อมูลที่เมลิซาเลดี้ได้รับเนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยกำลัง ดำเนินการในราคาอยู่ที่ สี่สิบ จนถึง หกสิบ ล้านยูโรเท่านั้น เพราะว่าแมนยูเนี่ยติดเรื่องของกฎการเงินกำลังแบบจ้องมองอยู่ ดังนั้นเนี่ยแมนยูเนี่ยจะไม่จ่ายเงินมากจนเกินไปนะครับ พวกเขาเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้นะฮะ ซึ่งอตาลันตาเนี่ยก็ไม่ยอมอ่อนข้อด้วยนะครับในเรื่องของการลดราคาค่าตัวให้มีราคาค่าตัวลดลงมาในระดับที่แมนยูต้องการนะครับทำให้แมนยูก็มีการแอบเหล่หรืออาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางไปหารือกับโกโรโมนี่ครับ เท่าที่เมเดซ่าเลดี้เขาได้รับข้อมูลมาก็คือแมนยูเนี่ยไม่ได้เล็งแค่ฮอยลุนโมนี่เท่านั้นยังมีตัวเลือกอื่นๆที่แมนยูเนี่ยสามารถไปคว้าเข้ามาร่วมทีมได้ในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามกันนะฮะ แต่ว่าตัวเลือกหลักๆตอนนี้ก็คือสองคนนี้ ถ้าเกิดสองคนนี้ไม่ได้ก็จะมีเป้าหมายอื่นๆอีกที่เราอาจจะได้เห็นกัน ส่วนมุมมองของทางฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับก็เป็นกระแสข่าว gossip เนี่ยที่ได้มีการเล่นข่าวกันออกมา มันก็คล้ายๆกับทางฝั่งของสกายปอร์ตเหมือนกันฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยบอกว่าแมนยูเนี่ยยังไม่ล้มเลิกแผนการคว้าตัวโคโรโมนี่นะ หลังจากที่การเจรจาซื้อตัวราซูตฮอยรุนเนี่ยมันไม่มีความแน่นอนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปลงเอยที่ในรายของโมนี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในรายของโมนี่เนี่ยก็เป็นข่าวกับหลายๆทีมในยุโรปเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแมนยูก็จะช้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ค่าตัวก็ไม่ได้แตกต่างจากฮอยลุนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็นทั้งสองดีลที่ยากมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าแมนยูจะไปเอาในรายของฮอยลุนราคาก็แรง ในรายของโมนี่ราคาก็ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโรเหมือนกันนะครับ ทางฝั่งของโรมาโน่แล้วก็อาเฟโดเปดูรากันบ้างนะครับ นักข่าวสองท่านนี้ก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเป้าหมายต่อไปของแมนยูเนี่ยจะยังไม่ใช่กองกลางตัวกลางหรือว่าในรายของโซฟิยานอัมราบัตถึงแม้ว่าจะมีข่าวอย่างหนักก็ตามนะฮะ เป้าหมายต่อไปของแมนยูก็คือศูนย์หน้าเป็นอันดับแรกในตอนนี้นะครับ ซึ่งเป้าหมายก็อย่างที่เราทราบกันครับก็คือพวกแบบโคโรโมนี่ฮอยรุนหรือว่ารามอสนั่นเองที่มีข่าวนะครับ ส่วนกระแสข่าวที่มันมีการออกมาทำให้แบบสับสนเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับแมนยูมันมีข่าวทั้งกองกลางตัวกลางรายใหม่ก็คืออัมราบัตแล้วก็ศูนย์หน้าที่แมนยูต้องการก็คือฮอยลุนด้วยทำให้แฟนผีก็งงดีว่าตกลงแล้วเนี่ยแมนยูจะซื้อตำแหน่งไหนเป็นระดับต่อไปกันแน่ ซึ่งนักข่าวสองท่านที่มีความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยก็ confirm มาว่าเป็นศูนย์หน้ารายใหม่นะฮะที่จะเป็นเป้าหมายต่อไปสปอร์ตอิตาเลียกันบ้างนะครับสปอร์ตอิตาเลียเนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโดยอัลเฟโดเบดูล่านี่แหละนะฮะเขาก็บอกว่าแมนยูเนี่ยมีกำหนดการและเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับอาตาลันตาเพื่อขอซื้อตัวราสมุสฮอยรุนซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะฮะรอบทสรุปกันว่าจะลงเอยในทิศทางแบบไหนตกลงกันได้ไหมหรือว่าเป็นมูลค่าที่โดนบอกปัดอีกรอบหนึ่งนะครับแถมทั้ง ตัวเลือกของฮอยลุนเองนะครับตอนนี้มันชัดเจนนะครับว่ามีเปแอสเชเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็หลายๆกระแสเนี่ยสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยก็ confirm ออกมาครับว่าเปแอสเชเอาจริงแน่นะฮะทีเนี้ยทางฝั่งของนักเตะเนี่ยจะมีสองทางเลือกก็คือ Manchester United แล้วก็เปแอสเชนะครับตามแหล่งข่าวที่มีการระบุกันออกมาสุดท้ายเนี่ยทางนักเตะเนี่ยขอเลือกย้ายไปแมนยูมากกว่าเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของแมนยูนะครับแล้วก็มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนักเตะก็คือมีความฝันในการลงเล่นให้กับสโมสร Manchester United แล้วก็ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกด้วยนะครับก็เลยอาจจะมีการบอกปัดเปแอสเชไปถ้าเกิดแบบเปแอสเชก็ยื่นเข้ามาแมนยูก็ยื่นเงินเข้ามาก็คือคือนักเตะก็มีทีมที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะฮะก็ชัดเจนนะครับในเรื่องของชาลีซาเวสนะครับล่าสุดทางแมนยูก็ประกาศการปล่อยตัวชาลีซาเวสไปร่วมทีมเรดดิ้งแบบถาวรนะครับด้วยสัญญาสี่ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีการเปิดเผยเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวแต่อย่างใดนะฮะก็น่าเสียดายนะมีในช่วง pre-season รอบก่อนเนี่ยนะฮะในช่วงปีก่อนเนี่ยก็ดูมีแววนะครับแล้วก็น่าจะมีการผลักดันขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับทางเอริกเทนฮากก็ไม่ได้แบบมีการเรียกใช้แล้วก็ pre-season เนี่ยก็ได้เห็นเพียงแค่เกมเดียวนะครับสุดท้ายก็ตัดสินใจขายขาดกันไปนะครับคือ pre-season รอบก่อนเนี่ยมีทั้งอิกบาลแล้วก็ชาลีซาเวตนี่แหละน่าสนใจแต่ว่าสุดท้ายก็อย่างที่เราได้เห็นกันครับตอนนี้ซาเวตก็ไปอิกบาลก็ไปเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ